ทุกท่านกูนะครับวันนี้ก็อยู่กับรับจุกเกมดีนะให้จะมารีวิว mod ไอรอนแมนไม่ใช่จะรีวิว mod เดิมนี่แหละเป็นวันนี้เป็นชุดของไอรอนแมนเป็น part 2นะ ซึ่งคลิปนี้ไม่รู้จะลงวันไหนอาจจะลงวันเดียวกับที่อาจจะลงวันเดียวกับลงกับวันที่ลง part 1หรือจะลงวันที่2ก็ได้ผมก็ไม่รู้กันก็ไม่รู้จะลงวันไหนแต่วันที่อ่านนี่คือวันเดียวกันนะโอเคนะแต่ไม่รู้จะลงวันไหน นี่นะขอแล้วก็ขอถอดชุดก่อน ขอเวลาเตรียมของสักครู่ ก็เสร็จกันแล้วนะโอ้ เตรียมนานมาก นี่ก็มันจะดูกันแล้วก็ดูกันแรกกันนะอันแรกนี่ก็คือ Mark 1นะ Mark 1อันนี้ก็คือต้นแบบของ Mark 2นะ ต้นแบบของ Mark 2คือเจ้านี่นะ นี่ก็คือ Mark 2 Mark 3 Mark 4 Mark 6 Mark 7 Mark 8ขอถึงแค่8 Mark ก่อนนะ ทุกคนสงสัยว่าเอ้าทำไม Mark 4และ Mark 6เดี๋ยวท้ายคลิปเราดูกันนะว่า Mark 5หายไปไหน จะอธิบายให้ฟังด้วยว่า Mark 5หายไปไหนหลังจากรีวิวพวกนี้เสร็จ เรื่องแรกเลย Mark 1ชื่อเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่ไอรอนแมนใช้หนีจากนักโทษหนีจากไอ้พวกโจรที่เข้ามาจับเขานะ โอ้โหตรงนั้นมองไม่ได้เลยแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาแบบเปิดช่องเอาอย่างนี้ขอเปิดช่องเอานี้ก็พอนะ เพราะว่ามันก็หันไปมองปุ๊บเราวิ่งเดินไปปุ๊บโอ้คนแรกเลยจะบอกจะรีวิวกันอย่างนี้แทนทีนี้ โอ้ shit the fucking gosh แลกชิปไอ ไปไกลก่อนไปไกลก่อน จื้อว้า โอเคหายแล้ว โอเคนะมาดูที่ Mark แรกนะ Mark 1นะก็จะมี อันหนึ่งก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะ กดตัวไหนว่าซูมวะ E เอ้ยกด skill ทำไมวะตัว F ตัว C ตัว V ตัว X S ปึ๊บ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 กูกดทำไมวะ skill R ไม่ใช่ E เปิดช่องเก็บของ W การเดินหน้ามันไม่มีตัวซูมอ่ะตัวไหนซูมวะ ไม่กดมั่วดีกว่า และนี่คือหน้าตาของ Mark 1นะ ก็จะเป็น Mark ต้นแบบก็จะเป็น Mark แรกที่ไอรอนแมนใช้หนีมันกูบอกว่า Mark 1 Mark 1เออว่ะ มาดูที่ skill แรกกันนะ skill แรกของ Mark 1ก็คือ ยิงไฟเพราะว่าเป็น Mark แบบตอนนี้ตอนนี้ไอรอนแมนยังไม่ได้แบบเปิดใช้เลเซอร์นะ ยิงไฟจู้มกดค้างได้นะกดค้างได้ใช่ไหม เอ้ากดค้างได้ไหมวะ นี่คือกดธรรมดานะลอง รอ กดค้างไม่ได้ ดูที่ skill สองหนึ่งนะรอ cooldown นะ skill สอง ตัว O เป็นอะไรวะ ป้องกัน ไม่ใช่ ตัว P ล่ะ ไม่รู้ ตัว U เป็นการยิง missile นะ ตัว Y ก็เป็นการระเบิดพื้น ตัว T ก็เป็นการใช้คำสั่งไอ้ชิบหาย ตัว L ตัว K ก็ไม่รู้ ตัว J เป็นการป้องกัน ตัว H เป็นการยิงไฟสองมือ เพิ่มอานุภาพในการยิง ตัว H ล่ะ ตัว H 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 ไม่มีครับ ตัว G ตัว G ตัว H ไม่มี skill ตัว G ก็ไม่รู้ ตัว M ล่ะ M ก็ไม่รู้ N ไม่มี B ล่ะ B เป็นการบินนะ ตัวอื่นคือมันจะไม่คือตัวอื่นคือกดบินขึ้นนี่คือบินเลยนะ แต่ตัวนี้ต้องกดตัว E ก่อนนะ นี่ไหมมันกดมันบินไม่ได้นะ โอเคนะ Mark หนึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีแค่นี้นะ ไปมาต่อที่ Mark สอง ขอถอยกลับมาดูก่อนหลุมพวกนี้มันหลุมอะไรกันอ๋อเดี๋ยวกูรีวิวเดี๋ยวหักไปดู เอ๊ะมาดูที่ Mark สองนะ ไม่ใช่ Mark สองนี่คือแบบต้นแบบของไอรอนแมนของต้นแบบของทุก Mark นะ ไม่ก็มีลักษณะก็เป็นแบบนี้นะ ก็ไม่ค่อยเท่ก็เป็นแบบนี้ไม่แปลกตรงที่มันไม่เท่แต่มันสามารถดูนี่ดิเลเซอร์ มันสามารถยิงเลเซอร์ได้นะเว้ย ได้ยินไหม กูว่าคงไม่ได้ยินเสียงพูดกูแล้วมั้งเมื่อกี้ ก็ขออภัยนะ ขอเสียงบนเสียงเกมหน่อย ก็มีแค่การยิงแค่สอง skill นะ มีแค่สาม skill ตัว H ก็เป็นการเรียกจาวิส นี่คือคำสั่งนะ ก็ไปใส่กันเอานะ ทับจาวิสแล้วก็อะไรเนี่ยไปใส่กันเอาเลยนะ ก็มีแค่นี้นะ ชุดนี้ก็มีแค่นี้นะ โอเค ไปดูชุดต่อไปกัน ดูที่ Mark สองโอเค โอเค โอเค Mark สองก็มีฟังก์ชันพิเศษนะ ก็ Mark สองก็มีฟังก์ชันก็ล่าสุด Mark สองก็มีฟังก์ชันนะ ก็คือก็ใส่แล้วกด B ก็ใส่หน้ากาก Mark หนึ่งเปิดแล้วเปิดแสงหน้ากากไม่ได้นะตัวแรกตัว P เป็นการยิงเลเซอร์เหมือนกัน ตัว O เป็นการยิงเลเซอร์ของมือ ตัว I เป็นการยิงเลเซอร์จากหน้าอกนะ ตัว U
Weapons systems offline. Systems offline.
ตัว Y
Weapons systems offline.
ไม่รู้ตัว L ตัว K ตัว J ตัว H H เป็นการจาวิสเหมือนเดิมตัว G ล่ะ G ก็ไม่รู้ M
Systems offline.
ก็มี skill แค่นี้นะแล้วกดแล้วจนกด นี่ถ้ากดย่อก็จะลง ถ้ากดบินค้างไม่ต้องกดสองครั้งนะแค่กดบินค้างเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้จะ แต่ถ้าท่านผู้ชมกดบินสองครั้ง นี่มันก็จะไม่มีอะไรนะ ท่านผู้ชมกดบินแค่ค้างขึ้นก็จะมีไฟขึ้นอย่างนี้นะแต่ท่านผู้ชมกดย่อมันท่านผู้ชมกดย่อมันก็จะหันหน้าลงอย่างนี้นะ หันหน้าทิ่มพื้นนะ โอเคมาดูที่มันเดียวนี่คือความสามารถพิเศษนะ เออลืม test damage นะ เดี๋ยวเข้าไป test กันเองนะ Mark หนึ่ง Mark หนึ่ง test กันเองนะแต่ Mark สอง Mark หนึ่งกับ ไอ้ต้นแบบของ Mark ต่างๆอ่ะก็ไป test กันเองนะ ดูที่แรก damage 5เอาไปจะ damage 12นี่ damage 10นี่ damage 15
Systems offline. Initiating protocol.
Mark สองไม่มีแล้วโอเคไปดู Mark ต่อไปกันเลย กดตีของมาเลยดิ ลงที่ Mark ต่อไปนั่นก็คือ Mark สามนะ Mark สาม จึ๊บจึ๊บจึ๊บไป test damage กันต่อยธรรมดา damage 15เหมือนเดิม แต่การยิงจะ damage 5 damage 10 damage 20โอว่า skill I จะเพิ่ม damage ขึ้นของ Mark สามนะโอเคนี่ก็มีก็ Mark สามขึ้นก็จะเริ่มมีปืนยิงนะ นี่เป็นปืนกดตัว U เพื่อยิงปืนนะส่วนกดตัว Y เพื่อเปลี่ยนนะนี่ท่านผู้ชมก็จะเห็นตรงนี้นะดีๆตรงนี้มองตรงนี้นี่คือโหมดอะไรวะ ขอถอยก่อน กดตัว U นะตัวดู combo ก็ได้นะก็คือตัว Y เป็นการเปลี่ยนอาวุธส่วนตัว U เป็นการใช้อาวุธนะ พลุ damage 5ระเบิดด้วย ต่อไปอะไรเป็นปืน อ๋อมีแค่สามอย่าง มีแค่สี่อย่างสี่อย่างใช่ปะ ไม่รู้มีแค่รู้แค่มีแค่นี้ แป๊บนึงนะ เซตศูนย์แป๊บนึง TIME SET แล้วก็เลขศูนย์ time set ศูนย์ set ด้วยไม่ใช่ save เอาเว้ยอะไรวะ TIME SET 0โอเคหาแล้ว มาลองดูนะว่า damage จะสามารถยิงที่ตัวนี้แกะที่จะตายไหม ไม่แตก damage เบาจัด หลบเหรอคิดว่าหลบจะรอดเหรอเจ้าแกะ สองมึงแตกเลยแตกไปดีโอเค เรากด โอเคตัว K มันก็จะวิสตัว J ก็ไม่รู้ H มันก็จะวิเหมือนเดิม M เป็นการยิงโอเคโอเคโอเคเป็นการอย่างนี้ อุ้ย skill อุ้ย ulti นี่ ulti แน่นอน นี่เป็นการถอดหน้ากากกดก็บินแน่บินได้ทุกตัวนะยกเว้นมาร์คต้นแบบนะคะต้นแบบบินไม่ได้ ชื่อ ฟึกนี่ โอเคไปก็คืนกับไม่ damage ขอ test แถวนี้นะเพราะอยู่ตรงนั้นมัน lag ๆไม่รู้เป็นอะไร คิดถึง mark แล้วถึง Mark สี่ทีนี้ต้อง Mark สี่ อ่ะจึ๊บ จึ๊บจึ๊บเอาตัว test damage มาหน่อย อัจฉวึบ โอเคแล้วมา ใส่หน้ากาก damage 5 damage 10 damage 20เหมือนเดิมแต่ธรรมดา damage 16อ๋อเพิ่ม damage แต่ธรรมดานะ โอเคต่อไปจะมี skill แล้วบ้าง นี่ก็เป็นเหมือนเดิมมั้ง โอเคนี่เหมือนเดิมว่าเป็นการยิงปืน ตัววายอีกก็พลุไม่เป็นพลุเหมือนเดิม damage เพิ่มขึ้น เป็นปืนเหมือนเดิม หมดแล้วโอเคตัวแล้วต้องตัว K ตัว J ล่ะ J ไม่มี J เป็นการจำวิท
Systems online.
แต่ไม่ตัวนี้คือการจำวิทหมดเลยเกมแบบตุ้ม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 หรือเปล่ามันเป็นการยิงระเบิดใหญ่ๆออกไป นี่ดู skill skill มี P O I U U Y H B M นะผมตั้งไว้นะ ก็มีแค่นี้นะสำหรับ Mark 4มาดูกันที่ Mark 5 Mark 5 Mark 5โอ้หล่ะว่าไม่อยู่ไม่รีวิวหรอก Mark 5รีวิวกระเป๋ายังโหดกว่าเลยกระเป๋ายังดีกว่า Mark 5เลยนะนี่ดูกระเป๋า Mark ดูกระเป๋าดียังดีกว่า Mark 5นะผู้ชมเชื่อผมดูกระเป๋า มันเท่กว่า Mark 5นะ มันเท่กว่า Mark 5เพราะมันคือ Mark 5เท่กว่าตรงไหนคือ Mark 5วะ โอเคนี่นะคือ Mark 5นะท่านผู้ชม สมัครของ Mark 5ก็คือกดตัว
Weapons systems offline.
ก็เป็นการแบบกลับคืนล่างนะ กลับมาเป็นกระเป๋านะซึ่ง Mark 5ก็คือดีมากสามารถพกพาได้แบบไม่ต้องใส่นะแบบท่านผู้ชมแบบเป็นลง jungle อะไรแบบนี้ ครับ เป็น Mark แบบที่ดีมากเลยนะแล้วท่านผู้ชมแบบจะบุกแบบเอาเล่นชู้กับเพื่อนบ้านกับเพื่อนแบบนี้แบบ จะบุกไปขโมยของบ้านเพื่อนก็แค่เอากระเป๋าไว้ในตัวนะไม่ต้องใส่ไว้ให้เพื่อนเห็น และจะเปลืองและจะประหยัดช่องเก็บของมากกว่าเดิมด้วยนะ เพราะว่าถ้าแบบเอาเกาะวางไว้ตรงนี้มันก็จะมีทั้งหมดกี่อันท่านผู้ชมคิดว่าจะมีทั้งหมดกี่อัน มีทั้งหมด4อันซึ่งก็เปลืองไป4ช่องแต่นี่จะมีแค่1อันแต่ก็ไม่เปลืองแล้ว เนี่ย skill แรก ได้ไปเท่าไหร่วะ5เหมือนเดิมโคตรเบาเลยวะ ต่อย14นี่ damage 10 damage 15โอ้โคตรเบาเลย
Systems offline.
จุด J อะไร จุด G M
Weapons systems offline.
มีแค่นี้โอเคงั้นก็มาดูที่ Mark 6กัน ตั้งแต่ Mark 6มันก็คือจำได้มันจะมี skill ทักษะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งอะจนท่านผู้ชมอย่ายังไม่รู้นะ แต่ผมรู้โอเคมาดูกันดูไหมเรา skill ดู damage 8เพิ่มขึ้นเป้า damage เพิ่มขึ้นครับ damage เพิ่มขึ้น อ๋อตั้งแต่ Mark อะไรวะ Mark ลืมแล้วชื่อ Mark อะไรวะถ้าได้ Mark 6 damage จะเพิ่มขึ้นนะ โอเคมาดูที่ skill ตัว K ตัว J เฮ้ยในตัวติดตัว Y ดิเอาไม่ skill น้อยจังเลยอ่ะ ก็เหมือนเดิมไม่ได้เฮ้ย ไอ้พวกมาหนึ่งเนี่ยเราไปชมพวกมาหนึ่ง โอ้เป็นการยิงขึ้นจากมือ ผมก็รีวิวตั้งแต่ Mark ผมก็เคยเล่นตั้งแต่ Mark 10ขึ้นไปนะ Mark อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ อีกตัว damage 10ประมาณเข้าประมาณ100พูดง่ายๆเข้าประมาณ100เพราะว่ามันโจมตีไป10ครั้งโอเคหมดแล้วแค่นี้ ส่วนใหญ่ไอรอนแมนก็ทำได้แค่นี้นะ เมื่อกี้ Mark 6ใช่ป่ะนี่ต้อง Mark 7มันไม่มี Mark อันนั้นน่ะท่านผู้ชม หน้ากาก ดูที่ skill แรก ยิง damage 8 damage 16 damage 25แต่ทำไม damage 17เหมือนเดิม เหมือนเดิมเฮ้ยอะไรเนี่ย ปืนแล้วก็อันนี้แล้วก็พูเฮ้ยเอามีเลเซอร์ด้วย อ๋อคนนี้มีการยิงมือเดียวยิงมา3อัน skill ไปอะไรวะเนี่ย เอ้า โอ้ อ๋อนาฬิกา โคตรเท่ มันแปลงร่างยังไงวะ อ๋อเฮ้ยเท่ทุกคนผมว่าเท่นะผมว่าเท่นะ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 ได้นะได้นะ ผมว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวลองคืนร่างหน่อยลองตัวนะใหม่ดิกลายเป็นนาฬิกานะเป็นนาฬิกาไหมวะไม่รู้กดปุ๊บ เขาจะพยายามกดใส่ปุ๊บ นี่ขอเคลียร์ item ก่อน แล้วกดตัว P แล้วกดตัว O โอ้ยชิโคเท่ เฮ้ยเอามาเดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่เราดูเดี๋ยวให้ดูใหม่ท่านผู้ชม จึ๊บ เห็นไหมกินการตัวนี้ไหมท่านผู้ชมรอดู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  กดตัวปุ๊บ รอดูรอดู กดตัว P ปุ๊บไอ้เราเอ้ยชุดเกราะพุ่งอ่ะเท่โคตรโคตรโคตรเท่นะครับท่านผู้ชม ได้นะ mark อันนี้ได้อยู่นะ เฮ้ยเท่จัดเท่ว่ะเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะกูไม่ต้องรีวิว skill ละกูรีวิวนาฬิกานี่แหละ กดตัว P นะเป็นการแบบดึงชุดเกราะนะ นี่ไม่เท่จริงทำไม่ได้ ตัว W ตัว L ตัว K ตัว J ตัว H
Initiating protocol.
หนูที่อันตีนะโอเคเป็นการยิงตำรวจรัวๆตบมือ ตบมือให้เลย Mark 6เป็น Mark ที่ผมมันโคตรผมว่าผมรับได้ Mark 6 Mark 6หรือ Mark 8วะหรือ Mark 7วะ Mark 7เออ Mark 7 Mark 7 skill ก็โหดแถมมีนั้นด้วย โอ้เป็นการเรียกยานมา หุ้ยโคตรน่าเล่นในชีวิตรอดเลยว่ะแต่มือถือรับไม่ได้ เกมมาถึง Mark 8กันแล้วนะ โอ้โคตรเท่ ใครที่อยากเล่นนะลิงก์ก็อยู่ในคลิปแรกนะโอเคมาดูที่ damage 10 damage 20 damage 30 damage 18 เอ้า เออลองดูคอนเวเซอร์ก่อน กับสามารถเหมือนเดิมกับเป็นแบบอะไรเนี่ยนี่มันอะไร ฮะ เป็นรูปตัวเลนแมนไม่ใช่นาฬิกาอะไร เฮ้ย ฮันนะ ฮันนะ กดตัวไว้พุ่งมากดตัวไหน กระจอกไม่วับมาหาเราแล้วไปจมวู้แล้วไม่ได้กดคลิกซ้าย skill นุก skill อ๋อถึงตัว Y ใช่ไหมตัว J ตัว H
Systems online.
G นั่นหมายเข้าประมาณ100 มิลนะพ่อมันยิงรัวๆระเบิดมาด้วย หมดแล้ว โอเค เฮ้ยแต่ว่าถ้าให้นะถ้าได้ผมเลือกนะผมว่า Mark 7ดี Mark 7ดีมันเท่แบบวู้ซุ่มมาเลยเนี่ยโอเคมาดู Mark 9กัน ผมรับได้นะผมว่า Mark 7เท่นะ Mark 7เป็น Mark ที่ผมว่าผมเท่ผมว่าเท่สุดละ ไม่มีไม่เพิ่มเลเซอร์ดิไหนลองเลเซอร์ดิ สามอันเหมือนเดิม น่าจะเป็นตั้งแต่ Mark 8มั้งท่านผู้ชมจะมีอันนี้มาด้วยเนี่ยไหนลองดู โอเค skill โจมตีก็มีแค่หนึ่งก็มีแค่ P O I U กับ M นะส่วนที่เหลือไม่ใช่ skill โจมตีไหนลองนี้ดู ไม่ไหวอีกแล้ว โอเคงั้นมันมี21 Mark นะมันมี21 Mark นะ โอเคเรามาดู Mark ต่อไปนะเดี๋ยว Mark 21เดี๋ยวมาเดี๋ยวขอ Mark 10ก่อน Mark 10ไปเราแล้วค่อยจบคลิปกัน10ไม่ใช่11เท่จริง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  เขาเท่เลย Mark 7เนี่ย เหลือ30ต่อย20แรงขึ้น มีอะไรเพิ่มไหมมีอะไรเพิ่มไหมไม่มี อุ้ย จริงก็เลยยับแล้วเราจะจรวดเนี่ย ทำไมขึ้นโดนไงวะ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม โอเคก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวผมส่วนตัวนะใครที่ชอบ Mark 7ก็สามารถเมนบอกใต้คลิปกันได้นะ และถ้าใครที่ชอบ Mark 7ก็สามารถเมนบอกใต้คลิปกันได้นะโอเคจะพูดซ้ำทำไมวะ ก็นะถ้าใครชอบ Mark 7ก็อย่าลืมเมนบอกใต้คลิปแล้วมันจะพูดซ้ำอีกทำไม ก็เหมือนเดิมแหละใครที่ชอบก็อย่าลืมเมนบอกกันใต้คลิปว่าชอบ Mark อะไรนะเดี๋ยวอีก part เดี๋ยว part 3มันจะมารีวิว เดี๋ยว part 3ปุ๊บเราจะมารีวิวอันนั้นนะ อยากรู้จัง ถ้าเราเรียกกันมาแล้วเราวิ่งหนี ตามมาเหมือนเดิมฟิว ไม่กูบินนี่หว่า ชิวไม่ได้เลย ก็ part น่าจะรีวิวไอรอนแมนรีวิวไอรอนแมนเสร็จแล้วน่าจะรีวิวเวนอมนะก็ขอลากันไปก่อนสำหรับ ขอลากันไปก่อนนะครับพาไป18นาทีเลยงั้นก็ขอให้สนุกกับ mod นะ mod อยู่ในคลิปแรกนะ คลิปแรกก็เป็นคลิปก่อนหน้านี้หนึ่งคลิปนะ